ลูกพลับเขาจะต้องเป็นสีส้ม แต่ไม่เจออาม่ามาหลายปีแล้วค่ะ ดีใจได้เม็ดถั่วแปบสีม่วงแล้วค่ะ เขาบอกว่าเม็ดหนึ่งเนี่ย เขาบอกเม็ดหนึ่ง grow a lot ที่เขาบอก a lot นี่หมายถึงว่ามันกระจาย อันนี้เป็นถั่วแปบสีขาวนะคะ อันเมื่อกี้ที่ได้มาค่ะมันเป็นถั่วแปบสีม่วง เนี่ย นี่ไง ฝักมันเป็นสีขาว แต่อันนั้นฝักมันจะเป็นสีม่วงค่ะ โอ้เม็ดใหญ่นะ นั่นก็ถั่วแปบ อันนี้พริก ไปดูมะเดื่อบ้านนั้น ที่เคยไลฟ์ครั้งหนึ่ง มะเดื่อสุก ไม่เก็บ แล้วมีแต่เด็กๆค่ะอยู่ที่บ้านหลังนั้นน่ะ ดูพริกเขาสิ โหข้าวโพด ผักบุ้งเห็นไหมผักบุ้งช่วงนี้ไม่งาม เนี่ย เห็นไหมล่ะปลูกมาหลายเดือนแล้วค่ะ มันไม่งาม เอาแมสลงดีกว่า จะถึงแล้วค่ะ บ้านผักบุ้ง ไม่ใช่บ้านผักบุ้ง บ้านมะเดื่อ แล้วเมื่อกี้บ้านหลังนั้นน่ะ ที่ให้เม็ดนี้มาค่ะ บ้านที่ว่าปลูกผักไว้ตรงฟุตบาทน่ะ พอบอกเขาว่ามุ่นหลันเนี่ยมันเป็นยานะบอกเหรอเหรอเหรอ อันนี้กินได้นะคะ เก็บก่อน กำลังคอแห้งค่ะ เก็บกินก่อนนะ เปรี้ยวหวานอร่อย เปรี้ยวหวานอร่อย เปรี้ยวหวานอร่อยจัง แล้วเนื้อแน่นๆ อยากเก็บใส่ถุง อุ้ยมีผักบุ้งอยู่นอกบ้านด้วย นี่ผักกาดไม่งาม นั่นแก่นตะวันค่ะ เอาไม่ใช่ผักบุ้ง มัน ยอดมันค่ะ พูดค้างเอาไว้ ผู้หญิงคนนั้นเขาเลยบอกว่า สามีเขาค่ะบอกว่า เวลาคนเดินมา มาดึงเอาบวบเขา ดึงบวบแล้วกระชากค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเรา ไม่มีแล้ว มะเดื่อไม่เหลือแล้วค่ะ โหเปรี้ยวจัง เปรี้ยว โอ้ย เปรี้ยว เนี่ยวันนั้นถอนต้นนี้ไปปลูก <coughs> โอ้ยสำลัก ถือไปในรถบัส ผู้หญิงจีนเห็น ผู้หญิงจีนพูดถ้าเป็นบ้านเราหรอกอันเนี้ยกลิ่นมันแรงมากนะ เธอชอบเหรอ <chuckles> โอ้ขึ้นรา ถึงแล้วค่ะ นี่ไง งาเกาหลีค่ะ เม็ดมันทั้งนั้น มีทองเทงด้วย เนี่ย ทองเทง แต่มันไม่สุก เขาเตรียมทิ้งนะคะ ทองเทงมันดิบมันเล็ก เนี่ยเม็ดงาเกาหลีทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะเลย อุ้ยนี่ชิโสะ ชิโสะ ไม่เจอเขาอุ้ย ดูต้นเนี้ยเขาหาต้นฟักแม้วอ่ะ กัวเหรอเขาเรียกกว่า ทำไมมาปลูกให้มันขึ้นต้นเพอร์ซิมอน ต้นลูกพลับ แล้วดูสิ มันไปโอ้ถ้าภาษาอีสานบ้านเรา เอิ้นว่าหงำ มันก็หงำต้นลูกพลับตัว มองเห็นลูกพลับเขาไหม เนี่ยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ซูมไม่ถึงอีกแล้ว เนี่ย ไม่ซูมดีกว่า นั่นไงลูกพลับเขาน่ะ ที่พามาดูวันนั้นแหละค่ะ ลูกพลับตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่ยังกินไม่ได้มันฝาด โอ้ ดูดูดูช่อเนี้ย นี่ ลูกพลับช่อเนี้ย เริ่มเหลืองแล้ว หรือว่ามันเป็นเทคนิคของเขา ที่ต้องปลูกต้นกว่าเขาคือต้นฟักแม้วเนี่ยค่ะ ให้คลุมลูกพลับ โอ้โหดูดอกนั้นน่ะ อุ้ยดอกเท่ากับ หม้อไข่ตุ๋นเลย โอ้โห สวยจัง เท่าหม้อไข่ตุ๋นเลยค่ะ